ลองนึกภาพตามกันเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไป ได้สัก 10 ปีพอดีเป๊ะเลย
10 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ แล้วในมือเราเนี่ยมีเงินอยู่ 10,000 ดอลลาร์
ค่ะ
แล้วเราก็เอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในหุ้นเทคที่เขาเรียกกันว่ากลุ่ม 7 นางฟ้าหรือ Magnificent Seven นะครับ
ก็จะมี NVIDIA Tesla Amazon พวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ครบเลยทั้ง Nvidia Tesla Amazon Microsoft Meta Apple แล้วก็ Alphabet
แล้วก็แค่ถือไว้เฉยๆ
ใช่ครับ ถือไว้เฉย ๆ เลยไม่ทำอะไรเลย จนถึงวันนี้คิดว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงครับ
เป็นการทดลองทางความคิดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันเหมือนกับว่าเราตัดเสียงรบกวนออกไปหมดเลย
เสียงรบกวนนี้หมายถึงพวกข่าวรายวันความผันผวนอะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งข่าวดี ข่าวร้าย การพยายามจับจังหวะตลาด คือตัดออกไปให้หมดเลย ให้เหลือแค่แก่นจริง ๆ ของการเติบโตของธุรกิจในระยะยาวเท่านั้น
ชัดเจนเลยครับ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบเต็ม ๆ เลย
เยี่ยมเลยค่ะ
โดยข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากภาพอินโฟกราฟิกที่สรุปตัวเลขผลตอบแทนไว้ชัดเจนมาก กับบทวิเคราะห์สไตล์เข้าใจง่ายๆ จากเพจเป็ดลงทุน
อ๋อค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่มารายงานตัวเลขกันเฉยๆนะครับ แต่เราจะพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมผลตอบแทนของหุ้นแต่ละตัวมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้ราวฟ้ากับเหวเลย
และมันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ บทเรียนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการลงทุนระยะยาวแบบนี้
ดีเลยค่ะ งั้นก่อนจะไปดูตัวเลข เรามาตอกย้ำกติกาของการทดลองนี้กันให้ชัดๆ อีกทีดีกว่า
ได้เลยครับ ก็คือสถานการณ์จำลองของเราก็คือเราเอาเงิน 10,000 ดอลลาร์ไปซื้อหุ้นแต่ละตัวในกลุ่ม Magnificent Seven
ค่ะ
เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ซื้อแค่ครั้งเดียว แล้วก็ถือยาวมาตลอดเลย
และมีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ
ครับ
ข้อแรกคือนี้เป็นกลยุทธ์ซื้อแล้วถือ หรือ buy and hold เป็นเวลา1ทศวรรษเต็ม
ไม่มีการขายระหว่างทางเลย
ๆ ใช่ค่ะ และข้อ 2 คือการคำนวณผลตอบแทนนี้เป็นแบบ total return
Total Return หมายถึงรวมเงินปันผลเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แปลว่าถ้าบริษัทจ่ายปันผลออกมา เงินนั้นจะถูกนำกลับไปลงทุนซ้ำในหุ้นตัวเดิมทันทีเลย ซึ่งอันนี้แหละค่ะ คือการแสดงให้เห็นถึงพลังของดอกเบี้ยทบต้นอย่างแท้จริง
โอ้โห พอเห็นภาพรวมของผลลัพธ์ครั้งแรกเนี่ย ผมถึงกับต้องเช็คตัวเลขซ้ำเลย คือเงินต้นเท่ากัน
ค่ะ 10,000 ดอลลาร์
เวลาเท่ากัน
10 ปี
แต่ผลสุดท้ายมันต่างกันแบบ ไม่น่าเชื่อเลยครับ มีตั้งแต่ที่โตขึ้นมาประมาณ 6 เท่า ไปจนถึงตัวที่พุ่งไปเกือบ 200 เท่า
ต่างกันมากจริง ๆ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ความแตกต่างมหาศาลตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ผู้ชนะเลยดีกว่าครับ ที่ต้องบอกว่าทิ้งห่างทุกคนแบบไม่เห็นฝุ่นเลย
ใครคะ
NVIDIA ครับ
อ่า NVIDIA
ตอนที่ผมเห็นตัวเลขนี้ครั้งแรกนะ ผมแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย เงินลงทุน 10,000 ดอลลาร์เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ถ้าอยู่ในหุ้น NVIDIA วันนี้ มันจะกลายเป็น 1,949,500 ดอลลาร์ครับ
อะไรนะคะ จาก 10,000 กลายเป็นเกือบ 2 ล้านดอลลาร์
ใช่ครับ เติบโตขึ้นมาประมาณ 195 เท่า เอาจริง ๆ นะครับ มันเป็นตัวเลขที่แบบเหนือจินตนาการไปมากเลย
เป็นไปได้ยังไงคะที่บริษัทหนึ่งจะโตได้ขนาดนี้ใน 10 ปี
นั่นแหละสิครับ
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ของการเดิมพันที่ถูกที่และถูกเวลา ซึ่งบทวิเคราะห์ที่เราดูมาก็ชี้ให้เห็นภาพชัดเจนมาก
ครับ
ว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วน่ะ คนส่วนใหญ่มอง NVIDIA เป็นบริษัททำการ์ดจอ
อ่า ใช่ๆสำหรับเล่นเกม
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ แต่ไม่ใช่ตลาดที่เปลี่ยนโลก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ NVIDIA ได้พลิกโฉมตัวเอง
พลิกโฉมยังไงครับ
จากบริษัทฮาร์ดแวร์สำหรับเกมเมอร์ กลายเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับโลก AI ไปเลย
โอ้โห หมายความว่าจากเดิมที่สร้างของให้คนเล่นเกมสนุกขึ้น กลายเป็นสร้างเครื่องมือที่บริษัทเทคทั่วโลกขาดไม่ได้เลย อย่างนั้นหรือครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ชิปประมวลผลกราฟิกหรือ GPU ของเขาเนี่ย กลายเป็นสมองกลให้กับปัญญาประดิษฐ์ทุกแขนงเลย
ไม่ว่าจะเป็น Chat GPT
ใช่ค่ะ ChatGPT รถยนต์ไร้คนขับ การวิจัยทางการแพทย์คือใช้หมดเลยค่ะ
เหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้แค่เกาะกระแส AI
ไม่ใช่เลยค่ะ พวกเขากลายเป็นคนที่ขายพลั่วกับเสียมในยุคตื่นทอง AI ใครๆ ก็ต้องมาซื้อของจากเขา มันคือการเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองในห่วงโซ่คุณค่าได้อย่างน่าทึ่งมาก
เข้าใจเลยครับ เหมือนเทคโนโลยีมันมีอยู่แล้ว แต่โลกเพิ่งจะมาค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของมันในช่วงไม่กี่ปีมานี้ แล้วมันก็ระเบิดออกมาเป็นมูลค่ามหาศาลอย่างที่เราเห็น
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้จากที่หนึ่งที่พุ่งทะยานไปไกลลิบเรามาดูบริษัทที่พลิกโฉมอุตสาหกรรมเหมือนกัน แต่อีกรูปแบบหนึ่งอย่างเทสลากันบ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะเรื่องราวของสองบริษัทนี้มีทั้งความคล้ายและความต่าง
สำหรับเทสลานะครับ เงิน 10,000 ดอลลาร์ในวันนั้นจะกลายมาเป็น 176,300 ดอลลาร์ในวันนี้
170,000 กว่า
ครับ คิดเป็นการเติบโตประมาณ 17.6 เท่า ซึ่งถึงแม้จะห่างจาก NVIDIA เยอะมากนะ แต่ 17 เท่าใน 10 ปีนี้ก็ยังถือว่าสุดยอดมากอยู่ดี
สุดยอดแล้วค่ะ
แต่ภาพจำของคนส่วนใหญ่ที่มีต่อหุ้นเทสลาเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียว แต่เป็นความผันผวนที่น่าหวาดเสียว
ใช่เลยค่ะ
การเดินทางของนักลงทุนเทสลานี่คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมครับ
ไม่เลยแม้แต่น้อยค่ะ และนั่นคือประเด็นสำคัญมาก บทวิเคราะห์ก็ชี้ตรงจุดนี้พอดีว่าเทสลาคือบททดสอบสภาพจิตใจของนักลงทุนอย่างแท้จริง
ทดสอบยังไงครับ
คือระหว่างทาง 10 ปีเนี่ยค่ะ มีข่าวร้ายตลอด มีการตั้งคำถามถึงความสามารถในการทำกำไร มีความกังวลเรื่องคู่แข่ง
อ่า
มีดราม่าจากผู้นำบริษัทด้วย
ใช่ค่ะ
ราคาหุ้นก็เหวี่ยงขึ้นลงรุนแรงตลอดเวลาเลย การที่จะถือหุ้นตัวนี้มาได้จนถึงวันนี้ ต้องอาศัยความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ระยะยาวของบริษัทแบบสุดหัวใจเลยค่ะ
แปลว่าบทเรียนจากเทสลาอาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนมากกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
เป็นส่วนผสมที่แยกกันไม่ออกเลยค่ะ นักลงทุนต้องเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีและพลังงาน ที่กำลังจะเปลี่ยนโลก แล้วก็ต้องทนให้ได้กับความเจ็บปวดระหว่างทาง
ครับ
สำหรับคนใจแข็งที่ผ่านมันมาได้ ผลตอบแทนก็ถือว่าคุ้มค่ามาก แต่สำหรับคนส่วนใหญ่มันคือรถไฟเหาะที่น่ากลัวเกินกว่าจะนั่งจนสุดสายค่ะ
น่าคิดมากครับ ทีนี้เราลองขยับมาดูกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่กันบ้าง ที่อาจจะไม่ได้โตแบบก้าวกระโดด แต่เป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งและมั่นคงมากๆ
ค่ะ
เริ่มที่ Microsoft เลยเป็นยังไงครับ เงิน 10,000 ดอลลาร์ กลายเป็น 93,100 ดอลลาร์
93,000
ครับ หรือโตขึ้น 9.3 เท่า ตอนแรกผมแปลกใจนิดหน่อยนะ เพราะภาพจำของบางคนอาจจะมองว่า Microsoft เป็นยักษ์ใหญ่ที่อาจจะอุ้ยอายไปแล้ว
อืม
อะไรคือเชื้อเพลิงที่ทำให้พวกเขากลับมาเติบโตได้อย่างน่าทึ่งในทศวรรษที่ผ่านมาครับ
คำตอบอยู่ที่การปรับตัวค่ะ ถ้าเรามองย้อนไป 10 ปีที่แล้ว Microsoft กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญพอดีเลย
ช่วงเปลี่ยน CEO
ใช่ค่ะ เขาเปลี่ยน CEO มาเป็นซัตจา นาเดลล่า แล้วก็เปลี่ยนโฟกัสของบริษัทอย่างสิ้นเชิงเลย จากที่เคยยึดติดกับ Windows กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เขาก็หันมาทุ่มสุดตัวกับธุรกิจ Cloud Computing อย่าง Azure
อ๋อ Azure แล้วก็พวก Office 365 ที่เป็น Subscription
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับการหมุนพวงมาลัยเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ให้ไปในทิศทางใหม่เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และเขาทำได้สำเร็จอย่างงดงามด้วย เขาไม่ได้ต่อสู้ในสงครามที่กำลังจะจบ แต่เขากระโดดเข้าไปเป็นผู้นำในสงครามครั้งใหม่ นั่นคือสงครามคลาวด์
และล่าสุดกับ AI ก็เร็วมาก
เร็วมากค่ะ จับมือกับ OpenAI ความสามารถในการปรับตัวแล้วไม่ยึดติดกับความสำเร็จเก่านี่แหละค่ะ คือหัวใจที่ทำให้ยักษ์ใหญ่ตัวนี้ยังคงเต้นรำไปกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เสมอ
เป็นบทเรียนเรื่องการ reinvent ตัวเองที่ส่งพลังมากครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ที่ตัวเลขใกล้เคียงกันมาก Amazon ครับ
ค่ะ เงิน 10,000 ดอลลาร์กลายเป็น 96,600 ดอลลาร์ หรือโต 9.7 เท่า
ใกล้กับ Microsoft มากเลย ใช่ครับ โตใกล้เคียงกันมาก แต่วิธีการเติบโตของ Amazon น่าจะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ
แตกต่างกันมากค่ะ ถ้า Microsoft คือการปรับตัวของธุรกิจเดิม Amazon คือการสร้างธุรกิจใหม่ที่ทรงพลังขึ้นมาคู่ขนานกันไปเลย
ธุรกิจใหม่ที่ว่านี้คือ
ทุกคนรู้จัก Amazon ในฐานะเจ้าแห่ง e-commerce ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือ เครื่องจักรทำกำไรที่แท้จริงของบริษัทไม่ใช่การขายของออนไลน์ค่ะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือธุรกิจคลาวด์ที่ชื่อว่า Amazon Web Services หรือ AWS ค่ะ
อ๋อ AWS ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังให้กับเว็บไซต์ดังๆทั่วโลกนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนกับว่า Amazon มี 2 บริษัทสุดแกร่งอยู่ในร่างเดียว บริษัทหนึ่งคือยักษ์ใหญ่ด้านค้าปลีกที่ครองตลาดผู้บริโภค
ครับ
อีกบริษัทคือยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานที่ครองตลาดองค์กร การมีสองเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่งและอยู่ในตลาดที่ต่างกันแบบนี้ทำให้เขามีความมั่นคงและเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นภาพตั้งแต่ผู้ชนะที่โตเกือบ 200 เท่า มาจนถึงยักษ์ใหญ่ที่โตเกือบ 10 เท่า
ค่ะ
ทีนี้มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันบ้าง ซึ่งผมอยากจะย้ำว่า แม้จะให้ผลตอบแทนน้อยที่สุดในกลุ่มนะ แต่ถ้ามองแยกออกมาเดี่ยวๆ การลงทุนที่โต 6-7 เท่าใน 10 ปีก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมมากๆอยู่ดีนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะคำว่าน้อยที่สุดในบริบทนี้ ยังคงหมายถึงผลตอบแทนที่นักลงทุนส่วนใหญ่ได้แต่ฝันถึงเลย
เริ่มจาก Meta หรือ Facebook ที่เรารู้จักกันดี เงิน 10,000 ดอลลาร์กลายเป็น 66,200 ดอลลาร์
โตขึ้น 6.6 เท่า
ครับ เคสของ Meta นี้น่าสนใจมาก เพราะระหว่างทางนี้เจอพายุลูกใหญ่เลย ทั้งเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล
อืม เรื่องนั้นเดามาก
แล้วก็การทุ่มเงินมหาศาลไปกับ Metaverse จนหุ้นเคยตกหนักมาก นักลงทุนที่ถือผ่านมาได้นี่ต้องอาศัยความเชื่อมั่นขนาดไหนครับ
ต้องอาศัยความเชื่อมั่นในเครื่องจักรทำเงินหลักของเขาค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่า แม้บริษัทจะเดิมพันครั้งใหญ่กับ Metaverse และเผาเงินไปมหาศาล
ครับ
นักลงทุนที่มองทะลุเข้าไปจะเห็นว่าธุรกิจโฆษณาบน Facebook และ Instagram ยังคงแข็งแกร่ง และสร้างกระแสเงินสดได้อย่างมหาศาลอยู่เสมอ
อ๋อ คือธุรกิจหลักยังดีอยู่
ใช่ค่ะ สุดท้ายพอตลาดเริ่มคลายกังวลเรื่อง Metaverse และหันกลับมามองที่พื้นฐานธุรกิจหลัก ราคาหุ้นก็ฟื้นตัวกลับมาได้ มันคือเรื่องราวของความยืดหยุ่น หรือ resilience และการมีธุรกิจหลักที่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับการเดิมพันกับอนาคตได้ค่ะ
น่าสนใจครับ ต่อมาคือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Apple เงิน 10,000 ดอลลาร์กลายเป็น 12,300 ดอลลาร์
หรือเติบโต 6.2 เท่า
ครับ เอาตามตรงเลยนะครับ ผมแปลกใจกับตัวเลขนี้ที่สุดเลย
หรอคะ ทำไมคะ
ในฐานะบริษัทที่ประสบความสำเร็จและมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ทำไมถึงให้ผลตอบแทนอยู่ในกลุ่มท้ายๆของ M7 ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็อยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากฎของตัวเลขมหาศาล หรือ law of large numbers
กฎของตัวเลขมหาศาล
ใช่ค่ะ คือมันยากมากที่บริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้อยู่แล้วจะเติบโตแบบทวีคูณได้อีก เรื่องราวของ Apple ในทศวรรษที่ผ่านมา ไม่ใช่การเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่เป็นการสร้างจักรวาล Apple หรือ Apple Ecosystem ให้แข็งแกร่ง และดูดเงินจากผู้ใช้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
หมายถึงการเปลี่ยนจากการเน้นขายฮาร์ดแวร์อย่าง iPhone ไปสู่การขายซอฟต์แวร์และ Services มากขึ้น
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้โตจากการขาย iPhone ได้มากขึ้นแบบถล่มทลาย แต่โตจากรายได้ส่วนอื่น ๆ ที่ผูกติดกับคนที่ใช้ iPhone อยู่แล้ว
App Store Apple Music iCloud
ใช่ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Watch และ AirPods มันคือการเติบโตที่เน้นความมั่นคง สร้างกำแพงล้อมรอบลูกค้าให้สูงขึ้นเรื่อย ๆ จนหาทางออกได้ยาก ผลตอบแทนอาจไม่หวือหวาที่สุด แต่ความเสี่ยงก็อาจจะต่ำกว่าตัวอื่น ๆ เช่นกันค่ะ
เป็นการเติบโตแบบค่อยๆ ซึมลึกมากกว่าการพุ่งทะยาน ตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ครับ Alphabet หรือ Google
ค่ะ
เงิน 10,000 ดอลลาร์ กลายเป็น 59,100 ดอลลาร์ โตขึ้น 5.9 เท่า
น้อยที่สุดในกลุ่ม
ใช่ครับ ทำไมบริษัทที่เป็นเหมือนประตูสู่อินเทอร์เน็ตของคนทั้งโลก ถึงมาอยู่ในอันดับสุดท้ายของกลุ่มนี้ได้ครับ
สำหรับ Alphabet เรื่องราวคล้ายกับ Meta ค่ะ ตรงที่มีเครื่องจักรทำเงินที่แข็งแกร่งมาก นั่นก็คือธุรกิจโฆษณาบน Search Engine ที่แทบจะผูกขาดตลาด
ครับ
แต่จุดที่แตกต่างคือในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เขายังไม่สามารถสร้างธุรกิจที่ 2 หรือ 3 ที่ขึ้นมาเป็นเสาหลักใหม่ได้อย่างชัดเจน เท่ากับที่ Amazon ทำกับ AWS หรือ Microsoft ทำกับ Azure
อ๋อ พวกโครงการ Alphabet ต่าง
ใช่ค่ะ โครงการเหล่านั้นยังอยู่ในช่วงของการลงทุน และยังไม่สามารถสร้างผลกระทบในระดับที่เปลี่ยนแปลงบริษัทได้ทำให้การเติบโตโดยรวมอาจจะช้ากว่าเพื่อนๆในกลุ่มไปบ้าง
พอฟังครบทั้ง 7 บริษัทแล้ว มันชัดเจนมากเลยครับว่า เงินต้นเท่ากัน เวลาเท่ากัน แต่เส้นทางและผลลัพธ์สุดท้ายต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆ
จริงค่ะ
คำถามสำคัญที่สุดก็คือ ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรกับเราครับ อะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ซ่อนอยู่
นี่คือบทสรุปที่คมคายมากจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ
ครับ
เขาชี้ให้เห็นเลยว่าเงื่อนไขทุกอย่างเหมือนกันหมด ทั้งเงินต้นระยะเวลาการซื้อแค่ครั้งเดียว แต่ผลลัพธ์กลับต่างกันสุดขั้วจาก 5.9 เท่าไปจนถึง 195 เท่า
ครับ
ความแตกต่างนี้ชี้ไปที่บทเรียนสำคัญที่สุดข้อเดียวเลยก็คือ การลงทุนระยะยาวที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่การซื้อหุ้นดี แต่มันคือการพยายามเลือกบริษัทที่โลกจะต้องใช้ในอีก 10 ปีข้างหน้า
โอ้โห มันคือการมองข้ามปัจจุบันไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ถามว่าวันนี้บริษัทไหนกำไรดีที่สุด
ใช่ค่ะ
แต่ต้องถามว่าอีก 10 ปีข้างหน้า บริษัทไหนจะกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
ถูกต้องค่ะ NVIDIA คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ในปี 2014 เขาเป็นบริษัทที่ดี แต่คนที่มองเห็นว่าพลังการประมวลผลของชิป จะกลายเป็นหัวใจของ AI ในปี 2024 คือคนที่เข้าใจบทเรียนนี้อย่างแท้จริง
เช่นเดียวกับคนที่มองเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้า หรือ Cloud Computing จะกลายเป็นกระแสหลักของโลก ไม่ใช่แค่เทรนด์แฟชั่นชั่วคราว
ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นบทเรียนที่ทรงพลังมากครับ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อ มีประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องย้ำเตือนกันก่อน ซึ่งเป็นคำเตือนที่ปรากฏอยู่ในแหล่งข้อมูลทั้งสองแหล่งเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ต้องขอกล่าวให้ชัดเจนและหนักแน่นเลยว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้น
ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน
ไม่ได้มีเจตนาเป็นคำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดค่ะ
และที่สำคัญที่สุด ผลตอบแทนที่น่าทึ่งในอดีต ก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยัน หรือรับประกันผลตอบแทนในอนาคตได้เลยแม้แต่น้อย
ถูกต้องค่ะ การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงเสมอ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ นี่เป็นเพียงกรณีศึกษาที่มองย้อนกลับไปในอดีต เพื่อถอดบทเรียนเท่านั้น
ขอบคุณที่ย้ำเตือนในประเด็นสำคัญนี้ครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง มันคือการพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของการมองการไกล
ค่ะ
และความอดทนที่จะถือครองการลงทุนนั้นผ่านร้อนผ่านหนาว จนวิสัยทัศน์นั้นกลายเป็นความจริง
ค่ะ และมันแสดงให้เห็นว่าผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะเป็นบริษัทที่ไม่ได้แค่ทำของเดิมให้ดีขึ้น แต่เป็นบริษัทที่สร้างสิ่งใหม่ที่มาเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทั้งโลก
ในตอนท้ายนี้ มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ
มีคำถามหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากค่ะ ข้อมูลชุดนี้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใน 10 ปีที่ผ่านมา
ครับ
คำถามที่น่าขบคิดสำหรับอนาคตก็คือ ถ้าเราต้องเลือกบริษัทที่จะกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโลกของปี 2026
อีก 10 กว่าปีข้างหน้า
ใช่ค่ะ บริษัทเหล่านั้นจะเป็นใคร และที่สำคัญไปกว่านั้นคือทำไม บริษัทเหล่านั้นจะเข้ามาตอบสนองความต้องการพื้นฐานอะไรของมนุษย์ หรือของธุรกิจในอนาคตที่ทุกวันนี้เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือยังประเมินค่ามันต่ำเกินไปอยู่คำถามนี้ต่างหากค่ะ คือหัวใจของการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างแท้จริง